ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฉลยข้อสอบ Text Completion A-Level ออกชัวร์ค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ค่ะ ให้น้องนะคะกดแชร์กดเซฟไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพี่วันจะพาน้องๆนะคะ มาทำข้อสอบ Text Completion ที่ออกในข้อสอบ A-Level แน่นอน ทุกคนค่ะนี่เลย นี่นะคะคือโครงสร้างข้อสอบ Text Completion น้องบอกพี่วันค่ะ แล้ว Text Completion คืออะไร ง่ายๆเลยนะคะ Text Completion ก็คือรูปแบบข้อสอบที่เรานะคะจะต้องเติม grammar แล้วก็เติมศัพท์เข้าไปในบทความนั่นเองค่ะ อย่างเช่นบทความนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีให้เติมทั้ง grammar แล้วก็เติมทั้งศัพท์เลยค่ะ และเทคนิคสำคัญน้องเวลาทำข้อสอบค่ะ เราจะต้องดู choice ก่อนค่ะ นะคะพอดู choice ปุ๊บให้เราวิเคราะห์ว่า choice ที่เห็นเนี่ยวัดเรื่องอะไรอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลย ทุกคนค่ะข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะทุกคนค่ะ สังเกต 4 choice ค่ะ 1 ค่ะ released นะฮะคำว่า release เนี่ยมันแปลว่าปล่อยนะแปลว่าปล่อย และ release เติม ed เนี่ยเป็น verb ช่องที่ 2 อันนี้น้องต้องรู้ในหัวเลยค่ะ ถ้าเราเจอ verb 2 verb 2 คือ past simple เอาไว้เล่าเหตุการณ์ที่เป็นอดีต ฉะนั้นถ้าในเรื่องเนี่ยเล่าเหตุการณ์ที่เป็นอดีต ปี 1999 ปีที่แล้วเนื้อออกไหมถ้าเป็นอดีตให้ตอบ verb 2 ประมาณนี้ค่ะ choice ที่ 2 ทุกคนค่ะ will release คำว่า will เนี่ยแปลว่าจะ ฉันจะทำนู่น ฉันจะทำนี่ อันนี้เป็นโครงสร้างที่เป็นอนาคต หรือ future simple นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าในโจทย์เล่าเหตุการณ์อนาคตให้ตอบข้อ 2 ต่อไปทุกคนค่ะ is releasing เนี่ยฮะถ้าเราเจอโครงสร้างที่เป็น is am are แล้วตามด้วย verb ing อันนี้เป็นโครงสร้างของ present continuous present continuous นะฮะจะเอาไว้เล่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ เช่นตอนนี้พี่วันกำลังสอน อย่างเงี้ยให้ตอบ choice ที่ 3 แต่ถ้าเป็น choice ที่ 4 ทุกคนค่ะ choice ที่ 4 จะดูยาวนิดนึง choice ที่ 4 นะคะ ก็คือโครงสร้างแบบ has have been แล้วก็ verb ing โครงสร้างนี้เราเรียกว่า present perfect continuous น้องบอกโอ้โห พี่วันแล้วมันใช้ยังไงนะ present perfect continuous จะเอาไว้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็อาจจะทำต่อไปอีกน้อง ยกตัวอย่างเช่นพี่วันเนี่ยเป็นติวเตอร์มาแล้วเป็นระยะเวลาหลายปี เป็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็อาจจะเป็นต่อไปอีก อันนี้ให้ตอบ present perfect con และที่สำคัญค่ะ present perfect con ค่ะ มักจะมาพร้อมกับ 2 คำนี้ คือคำว่า since กับคำว่า for ให้น้องสังเกต for since ไปเลย โดยที่ since แปลว่าตั้งแต่ for แปลว่าระยะเวลาจำง่ายๆนะ since ตั้งแต่ for เป็นระยะเวลาเฮ้ since ตั้งแต่ for เป็นระยะเวลาถ้าเราเจอ since กับ for ให้ตอบ tense ที่เป็นพวก perfect อาจจะเป็น present perfect con ก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ พี่บอกเลย ถ้าข้อสอบจริงน้องมานั่งเขียนแบบนี้ น้องจะทำข้อสอบไม่ทัน ทั้งหมดนี้ต้องมีในหัวน้องแล้วเนี่ยต้องมีในหัวน้องเลยเนี่ยค่ะสมมุติว่าอ่ะโอเคเราเห็น choice ปุ๊บ ถามว่า4 choice นี้วัดเรื่องอะไร วัดเรื่อง tense วัดเรื่อง tense น้อง น้องบอกพี่ tense ออกข้อสอบไหม ออกแน่นอน เออ ข้อหนึ่งเนี่ยวัดเรื่อง tense แล้วออกแน่นอน ถ้าไม่ออกนะน้องนะ ให้มาหยิกพี่ได้เลย เออ วิเคราะห์เสร็จแล้วไปดูโจทย์สิคะ เออทุกคนค่ะมาโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ น้องบอกพี่วันค่ะหนูแปลไม่ออก แปลไม่ออกช่างมันลูกกวาดสายตาค่ะ นี่เลย The United Nations IPCC Intergovernmental Panel on Climate Change จุดจุดจุด report on climate change since 1990 until today โจทย์ยาวมาก พี่บอกเลยมันไม่ได้อยู่ที่การแปล มันอยู่ที่ว่าใครตาดีน้อง เออ ใครตาดีตอบได้ข้อนี้ ในโจทย์มีคำว่าอะไรคะ เอาปากกามาวงลูก ในโจทย์มีคำว่า since 1990 ตั้งแต่ปี 1990 until today จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ เฮ้ย องค์กร UN น่ะ สหประชาชาติอ่ะ ได้ปล่อยนะคะรายงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ แล้วก็ปล่อยรายงานต่างๆเนี่ยฮะปล่อยงานวิจัยต่างๆ ตั้งแต่ปี 1990 ปล่อยมาเรื่อยๆจนตอนนี้ แล้วเขาก็คงจะปล่อยรายงานอีกเรื่อยๆ เห็นไหมทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็จะทำต่อไปอีก สังเกต for since แบบนี้ให้เราตอบโครงสร้างที่เป็น present perfect con เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ ข้อที่ 1 เราก็เลยตอบ choice ที่ 4 นั่นเองค่ะ เอาปากกามาวงทุกคนค่ะนะคะอันนี้เขียนผิดลูกแล้ว แก้นิดนึงนะคะ choice 1 2 3 ข้อนี้เราต้องตอบ choice ที่ไหนลูก choice ที่ 4 ค่ะ แก้4เป็นให้พี่วันหน่อยนะคะแก้เป็น choice 4พี่วันตอบข้อ 4 ง่ายๆเลย มาต่อข้อที่ 2 ค่ะ เวลาทำข้อสอบนะคะดู choice ก่อนเลย ว่าเขาวัดเรื่องอะไรนะคะทุกคนค่ะสังเกต 4 choice นี้นะคะเป็นสำนวนหมดเลยเฮ้ยข้อสอบ A level ไม่ได้ออกศัพท์ง่ายๆนะคะออกนี่แหละค่ะสำนวน ซึ่งน้องต้องรู้ว่าแต่ละสำนวนแปลว่าอะไร มาเดี๋ยวเพื่อนแปลให้ฟัง สำนวนที่ 1 ค่ะ it's now or never now แปลว่าตอนนี้ never แปลว่าไม่ ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว อันนี้แปลว่าโอกาสเดียวค่ะ ต้องรีบทำสำนวนที่ 2 ค่ะ it slipped my mind slip แปลว่าลื่น mind แปลว่าความคิด มันเลื่อนออกจากความคิดฉัน แปลว่าฉันลืมไปเลย เออลืมไปเลยเนี่ยสำนวนที่ 3 ค่ะ it's raining cats and dogs อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ rain แปลว่าฝนตกน้อง raining cats and dogs ก็คือเป็นไง ฝนตกหนักมาก ๆ นั่นเองนะคะสำนวนที่ 4 ทุกคนค่ะ it costs an arm and a leg ราคาที่ต้องจ่ายคือต้องจ่ายแขนข้างหนึ่ง ต้องจ่ายขาข้างหนึ่ง ฉะนั้นสำนวนที่ 4 เนี่ยมันแปลว่าราคาแพงมากเนี่ยค่ะทุกคนค่ะดูในโจทย์ค่ะเขาบอกว่า รายงานล่าสุดเนี่ยฮะของ UN ถูกเรียกว่าอะไร รายงานเกี่ยวกับ climate change การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ รายงานล่าสุดของ UN เนี่ย เราจะเรียกเขาว่าอะไรดี และก็มีการขยายความว่าเนี่ยฮะ as it emphasizes the action that should be taken quickly เนี่ยฮะรายงานนี้นะคะได้เน้นย้ำค่ะ emphasize ได้เน้นย้ำถึง action ถึงการลงมือทำเนี่ยฮะทุกวันนี้โลกก็คือแบบร้อนมากนะฮะฉะนั้นเนี่ย UN ก็เลยออกมาเรียกร้อง action การลงมือทำที่ควรทำแบบ quickly ค่ะ ควรทำอย่างรวดเร็ว to avoid เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการณ์ทางภูมิอากาศนั่นเอง แสดงว่าทุกวันนี้โลกร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนควรรีบลงมือทำตอบสำนวนไหนทุกคน ฉันลืมไปเลย หรือมันคือโอกาสเดียวแล้ว มิฉะนั้นถ้าเราไม่รีบรักโลกเรา ไม่ช่วยลดโลกร้อน เตรียมย้ายไปอยู่ดวงจันทร์น้อง เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ค่ะ เราก็เลยตอบข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ It's now or never นี่คือโอกาสเดียวถ้าเราไม่รีบดูแลโลกของเรา เตรียมย้ายอยู่ดาวอังคารเลยค่ะ จบข้อที่ 2 ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ทุกคนค่ะ ดู choice ก่อนเลยค่ะ ถ้าน้องสังเกต choice ที่ 3 ดีๆ เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่านะคะข้อที่ 3 เนี่ย choice มันเป็นไง มันจะคล้ายกันทุก choice เลย มันแค่สลับตำแหน่งไปมา ลักษณะโจทย์แบบนี้เขาเรียกว่า word order หรือว่าการเรียงลำดับคำนั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราเรียงลำดับคำน้องจำ keyword พี่วันเลยค่ะ เราจะนิยมแปลจากหลังไปหน้าค่ะ นะคะนี้เลย เราจะนิยมแปลจากหลังไปหน้า ข้อไหนที่แปลจากหลังไปหน้ารู้เรื่องที่สุดตอบข้อนั้นเลยเนี่ยฮะและเพื่อความปังทุกคนค่ะไปดูโจทย์นิดนึงเนี่ยฮะไปดูโจทย์นิดนึงนะคะในโจทย์ข้อที่ 3 เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า one of ค่ะไฮไลท์ค่ะ นะคะเขาบอกว่า one of ค่ะไฮไลท์เลยนะคะน้องบอกไฮไลท์ทำไม ทุกคนค่ะ one of มันแปลว่าหนึ่งในหนึ่งใน ซึ่งกฎของ one of นะคะต้องตามด้วยนามพหูพจน์ค่ะนะฮะนึกถึงเพลงประกวดนางงามหนึ่งในร้อยนึกออกไหมหนึ่งในเนี่ยนะคะต้องตามด้วยนามพหูพจน์ที่มากกว่าหนึ่งหนึ่งในเนี่ยต้องตามด้วยนามพหูพจน์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยวัด 2 เรื่องใน 1 โจทย์เลยนะคะอ่ะเราไปดู choice กัน one of แปลว่าหนึ่งในหนึ่งในนามเยอะๆคำนามเยอะๆ ต้องเติม s ค่ะ ต้องเติม s ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกตอบคำว่า parts ที่เติม s ค่ะ part นี่แปลว่าส่วน มีหลายส่วนด้วยกันหนึ่งในนั้นนะไหมหนึ่งในนั้นคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ฉะนั้น part เนี่ยต้องเติม s ส่วนจะตอบข้อไหนยังไงตอบแปลจากหลังไปหน้าไงคะเราก็แค่แปลจากหลังไปหน้า จะตอบข้อที่ 2 หรือ 3 แปลค่ะนะคะหนึ่งในส่วนที่น่าสนใจที่สุด หรือหนึ่งในน่าสนใจส่วนที่สุด สภาพน้องตอบข้อไหนนะคะหนึ่งในส่วนที่น่าสนใจที่สุด ต้องตอบข้อที่ 2 ค่ะ One of the most striking part is นึกออกไหม One of the most striking parts is นะคะหนึ่งในส่วนที่น่าสนใจมากที่สุด อย่าลืมนะ ถ้าออก word order ให้แปลจากหลังไปหน้า ข้อนี้เราตอบ 2 ง่ายๆแบบนี้เลย และนี่นะคะก็คือตัวอย่าง text completion ที่น้องจะเจอในข้อสอบ A-level แน่นอนค่ะ มันจะมีให้เติมทั้ง grammar และจะมีให้เติมทั้งศัพท์ หรือถ้าข้อสอบโหดหน่อยจะมีให้เติมสำนวนด้วย พี่วันแนะนำน้องๆนะคะ กด save กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ เอาให้เข้าใจ และขอให้ทุกคนนะคะได้คะแนน A-Level ภาษาอังกฤษปังๆ ไปเลยค่ะ ดีใกล้สอบแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับน้องๆทุกคน คอร์ส Hack English for TGAT and A-Level 990 บาท และน้องจ่ายเพิ่มอีกแค่ 9 บาท ได้หนังสือสรุปแนวข้อสอบ A-Level ไปเลย ทั้งหมดนี้ในราคา 999 น้องคนไหนสนใจกดลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ ดี
OpenDurian เย้